สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวไวกับโมไนยเย็นบุตรนะครับ มาพบกันในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ 2 ช่องทางในการติดตามรายการของเรา และอยากให้คุณผู้ชมทุกท่านร่วมแสดงความคิดความเห็นเข้ามาหน่อย โดยเฉพาะท่านไหนที่ยังคงถือทองคำมาอยู่บ้าง ตอนนี้ใครก็ตามแต่มีทองคำอยู่เนี่ยจะเหลือเพียงแค่ 2 กลุ่มเท่านั้นครับ กลุ่มที่มีกำไรน้อยกับกลุ่มที่มีกำไรมากไม่มีใครติดดอยอีกแล้วฮะ เนื่องจากราคาทองคำยังคงเดินหน้าทุบสถิติทำสถิติสูงสุดใหม่อย่างต่อเนื่อง ช่องทางแรกผ่านแฟนเพจ Facebook TNN ครับ และอีกหนึ่งช่องทางก็คือ YouTube ใช้ชื่อช่องว่า TNN Originals นะครับ ฝากแสดงความคิดความเห็นเข้ามาหน่อยครับ เพราะขอเริ่มต้นด้วยการอัปเดตราคาทองคำล่าสุดก่อนนะครับ ที่ในช่วงเย็นวันนี้จะเป็นทองโลกจะเป็นทองไทยขึ้นไม่หยุดฉุดไม่อยู่ไม่รู้เลยว่าจะไปสุดที่ตรงไหน ยังคงเดินหน้าปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ทุบสถิติของเก่าเป็นว่าเล่นเลยนะครับ อย่างราคาทองคำของไทยครับ มีการปรับขยับขึ้นมา วันนี้เนี่ยประมาณ 450 บาทนะครับ แล้วไปทำจุดสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์เอาไว้ ทองคำแท่งขายออกบาทละ 45,550 นะครับ จากนั้นหย่อนลงมาเล็กน้อยตอนนี้อยู่แถวๆ 45,500 นั่นแสดงว่ามีการเบรกของเดิมขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างจะไกลทีเดียว เพราะถ้าเกิดว่ายังจำกันได้นะครับ ของเดิมเนี่ยราคาทองคำไทยเนี่ยเคยทำจุดสูงสุดเอาไว้ที่ 44,550 นั่นแสดงว่ารอบนี้ทะลุจุดสูงสุดเดิมแล้วบวกขึ้นมาแล้วอีก 1,000 บาท ในเวลาอันรวดเร็วมากเลยนะครับ ดังนั้นจับตาดูครับ 45,550 จะไปได้อีกไกลขนาดไหน เนื่องจากตอนนี้บรรดานักวิเคราะห์เนี่ยก็มีการให้แนวโน้มเอาไว้จะเป็น 46,000 จะเป็น 47,000 บางคนมองไกลกว่านั้น 50,000 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับจริงๆทองไทยควรจะไปแรงกว่านี้แต่เนื่องจากโดนค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมาอย่างมากล่าสุดเนี่ยเงินบาทมาอยู่ที่33 บาท 50 กว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐแล้วครับมากดราคาทองคำของไทยเอาไว้ไม่อย่างนั้นป่านนี้ไปอีกไกลแล้วครับแล้วเหตุผลที่ทองไทยขึ้นมาก็เป็นการกอดคอทองคำตลาดโลกขึ้นมาด้วยกันครับเนื่องจากวันนี้ทองคำตลาดโลกก็ยังคงเดินหน้าทุบสถิติสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์อย่างต่อเนื่องแล้วก่อนเข้ารายการมาเนี่ยผมเช็คดูทองคำตลาดโลก Gold Spot ไปแตะอยู่ที่ 2,872 นะครับแล้วจากนั้นย่อตัวลงมาเล็กน้อยเดี๋ยวจับตาดูนะครับว่าทองโลกเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะตอนนี้จะเป็นทองไทยจะเป็นทองโลกขึ้นกระฉูดแล้วก็หยุดไม่อยู่ด้วย ถามต่อไปว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมทองโลกพุ่งขึ้นมารุนแรงแบบนี้เพราะว่าสถิติของเดิมที่เคยทำเอาไว้อย่างที่เคยรายงานไปคือ 2,790 ตอนนี้เนี่ย 2,870 นั่นก็คือบวกขึ้นมาแล้วร่วม80 เหรียญครับแล้วแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยเป้าหมายที่บรรดานักวิเคราะห์ให้เอาไว้คือตัวเลขกลมๆประมาณสัก 2,900 ครับรอดูซิว่าจะได้เห็นหรือเปล่าแต่เหตุผลสำคัญว่าทำไมตอนนี้บรรดานักลงทุนถึงให้ความสนใจกับทองคำซึ่งถือได้ว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเหลือเกินเนื่องจากตอนนี้โลกของเรากำลังปั่นป่วนอย่างหนักจากโดนัลด์ทรัมป์ครับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาเพิ่งมีพิธีสาบานตนรับตำแหน่งเป็นผู้นำของสหรัฐไปเมื่อวันที่ 20 มกราคม 68 วันเวลาผ่านมาเพียงแค่ 2 สัปดาห์เศษๆเท่านั้นปรากฏว่าตอนนี้แต่ละภูมิภาคเนี่ยกำลังตึงเครียดในบริบทและก็ในรูปแบบที่แตกต่างกันเนื่องจากทรัมป์จะใช้วิธีที่ใกล้เคียงกันเลยครับคือการขู่คือการกดดันให้แต่ละประเทศแต่ละภูมิภาคนั้นต้องทำตามข้อเรียกร้องของสหรัฐอเมริกาด้วยความที่สหรัฐในยุคของทรัมป์เขายึดถือนโยบาย America First ครับแล้วถ้าเกิดใครไม่ทำตามทรัมป์ก็จะมีบทลงโทษสำคัญนั่นคือการขยับปรับขึ้นภาษีสินค้านำเข้าอย่างรายแรกที่โดนก่อนใครเพื่อนก็คือประเทศจีนนะครับจากตอนแรกสุดคิดว่าจะมีเพื่อนอย่างแคนาดาเม็กซิโกโดนด้วยปรากฏแคนาดาเม็กซิโกสามารถเจรจากับทรัมป์ได้ว่าเดี๋ยวจะไปส่งกองกำลังในการดูแลความสงบบริเวณชายแดนเพื่อป้องกันปัญหายาเสพติดรวมไปถึงผู้อพยพเพราะฉะนั้นก็เลยชะลอการปรับขึ้นภาษี 25% กับแคนาดาเม็กซิโกออกไปอีก 1 เดือนแต่ของจีนไม่ได้มีการเลื่อนครับสหรัฐขึ้นภาษีสินค้านำเข้ากับจีน 10% มีผลไปแล้วตั้งแต่ 4 กุมภาพันธ์ 68 ที่ผ่านมา แต่ด้วยความที่จีนก็เป็นพี่ใหญ่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ยอมโดนกระทำฝ่ายเดียว จีนก็มีการปล่อยหมัดตอบโต้ทรัมป์เหมือนกัน ด้วยการปรับขึ้นภาษีสินค้านำเข้า โดยเริ่มต้นจาก 15% นะครับ ในกลุ่มของถ่านหินกับทางด้านของก๊าซธรรมชาติ แล้วก็มีการปรับขึ้นภาษีสินค้านำเข้า 10% กับน้ำมันดิบ เครื่องจักรกลทางการเกษตร รวมไปถึงรถยนต์บางส่วนด้วย ซึ่งในวันนี้ครับ ผมก็มีโอกาสสอบถามนะครับ กับทางอาจารย์สมภพมณรังสรรค์ว่าทำไมจีนเนี่ยถึงเลือกปล่อยหมัด แล้วถึงมีการจำเพาะเจาะจงเพียงแค่สินค้าบางกลุ่มเท่านั้น ในการขึ้นภาษีสินค้านำเข้ารอบนี้ เพื่อเป็นการตอบโต้สหรัฐอเมริกา คือจีนเนี่ยเขามานั่งวิเคราะห์แล้วครับ ว่าจะปล่อยหมัดจุดไหนที่จะตรงกล่องดวงใจของทรัมป์มากที่สุด ก็มาเจอว่าอ๋อ รัฐสีแดงในสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็คือรัฐที่เป็นฐานเสียงของริพับลิกัน เป็นฐานเสียงของโดนัลด์ทรัมป์นั่นก็คือเท็กซัสครับ แล้วอีกหลายๆรัฐที่อยู่บริเวณชายฝั่ง แล้วมีความเกี่ยวข้อง หรือมีความเชื่อมโยงอย่างมีนัยสำคัญ กับการขุดเจาะพลังงานของสหรัฐขึ้นมาใช้ โดยเฉพาะก๊าซธรรมชาติ แล้วก็มีการแปรรูปจากก๊าซไปเป็นของเหลว ที่เราเรียกกันว่า LNG ครับ เพราะฉะนั้นเท็กซัสเนี่ยเขาเป็นผู้ส่งออกก๊าซธรรมชาติเหลว รายใหญ่ในบรรดา 50 รัฐของอเมริกันครับ จีนก็เลยตัดสินใจใช้หมัดนี้เนี่ยแหละครับ ขึ้นภาษีสินค้านำเข้า 15% กับก๊าซธรรมชาติไปเลยครับ แล้วนี่ยังไม่นับเรื่องของน้ำมันดิบอีกนะครับ ก็ขึ้นมา 10% เหมือนกัน เนื่องจากรัฐเท็กซัสก็มีการส่งออกน้ำมันดิบเยอะ เพราะฉะนั้นจะเป็นพลังงานอย่างก๊าซจะเป็นพลังงานอย่างน้ำมันดิบ เรียกได้ว่าจีนเนี่ยต้องการส่งสัญญาณกับสหรัฐอเมริกาเลยว่าถ้าคุณขึ้นภาษีมา ฉันเองก็พร้อมจะตอบโต้ด้วยการขึ้นภาษีเหมือนกัน จากตอนแรกสุดที่หลายฝ่ายมองว่าการที่ทรัมป์เนี่ยมีการขยับปรับขึ้นภาษีสินค้านำเข้า จะเป็นเหมือนกับการเชือดไก่ให้ลิงดู ว่าถ้าเกิดใครไม่ทำตามจะโดนอะไรบ้าง แต่ในมุมมองอาจารย์สมภพบอกแบบนี้เลยครับ จีนเนี่ยเขาไม่ใช่ลิงปกตินะเขาเป็นซุนหงอคงฮะเพราะฉะนั้นเป็นซุนหงอคงพร้อมตอบโต้อีกฝ่าย ด้วยสิ่งที่เขามีอยู่เหมือนกันนั่นก็คือความได้เปรียบครับ ถามว่าจีนได้เปรียบสหรัฐเรื่องอะไรบ้าง จีนสามารถเปลี่ยนช่องทางในการขนส่งสินค้าได้หลากหลายกว่าสหรัฐเยอะมากนะครับ ถ้าสหรัฐส่งสินค้าเข้ามาจีน โดนเก็บภาษีสูง แล้วจะไม่มีการส่งเข้ามา จีนก็บอกไม่ง้อครับ เขายังสามารถจัดหาสินค้าเหล่านั้นกับประเทศพันธมิตรอื่นๆได้อีกเพียบ เพราะฉะนั้นจีนเนี่ยก็ถือไพ่หรือว่าแต้มต่ออยู่พอสมควรเหมือนกัน ในการอาจจะไม่นำเข้าสินค้าจากสหรัฐอเมริกา แต่ก็จะมีสินค้าบางรายการที่จีนยังคงอยากนำเข้ากับสหรัฐอยู่ โดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวข้องกับด้านเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยยังไม่มีการไปแตะต้องนะครับ แต่เริ่มต้นจากกลุ่มที่จีนสามารถสวิตช์หรือว่าเปลี่ยนไปนำเข้าจากประเทศอื่นได้ก่อน นั่นก็คือด้านพลังงานครับ หรือแม้กระทั่งด้านของรถยนต์ที่อาจจะเชื่อมโยงไปถึงทางอีลอน มัสก์ด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งที่อยู่ในทีมงานของทรัมป์เช่นเดียวกัน ดังนั้นอันนี้ก็คือหมัดต่อหมัด ตาต่อตาฟันต่อฟัน ระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา ซึ่งยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะไปจบลงในมิติไหนอย่างไร แต่การปรับขึ้นภาษีสินค้าครั้งนี้จากจีนเนี่ยที่เป็นการตอบโต้สหรัฐอเมริกายังไม่ได้มีผลทันทีนะครับ เดี๋ยวจะไปมีผลในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 68 เพราะฉะนั้นจะมีระยะเวลาที่เป็นช่องว่างตรงกลาง คือสหรัฐขึ้นภาษีกับจีนก่อน 4 กุมภาพันธ์ 68 แล้วเดี๋ยวจีนจะมีการตอบโต้ขึ้นภาษีกับสหรัฐ แล้วก็เป็นการต่อยไปที่กล่องดวงใจของทรัมป์ด้วย ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 68 ยังมีช่องว่างประมาณ 6-7 วันร่วมๆ 1 สัปดาห์ได้ ก็มีการคาดหมายกันนะครับ ว่าเดี๋ยวโดนัลด์ทรัมป์สุดท้ายน่าจะมีการยกหูโทรศัพท์หารือกับผู้นำของจีน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงอย่างแน่นอนครับ เพื่อที่จะไม่ให้การทำสงครามการค้าครั้งนี้ มันลุกลามบานปลายออกไปยังกลุ่มสินค้าอื่นๆ เรียกได้ว่าก็เป็นการแลกหมัดแบบสมน้ำสมเนื้อแล้ว แล้วขณะเดียวกันภาพลักษณ์ของผู้นำประเทศก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่ทั้งสองฝ่าย ไม่ได้มีใครด้อยกว่าใครนะครับ เดี๋ยวจับตาดูคุณผู้ชมฮะ เพราะว่าจีนก็พร้อมท้าชน ถ้าเกิดทรัมป์จะเล่นเกมนี้ จีนก็พร้อมจะเล่นเกมนี้เหมือนกัน แล้วก็มีแต้มต่อที่อาจจะเหนือกว่าทางสหรัฐอเมริกาด้วย เพราะว่าจีนเนี่ยเขามีพันธมิตร แล้วขณะเดียวกันสหรัฐยังเป็นผู้ที่มีการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ แล้วก็เป็นประเทศที่มีการขาดดุลค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับ ทีนี้ไม่ได้จบเพียงแค่คู่ระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาที่ทำให้ทั่วโลกเนี่ยเป็นกังวลนะครับ ไม่รู้ว่าสงครามการค้าจะบานปลายไปขนาดไหน ปรากฏเมื่อวานนี้ครับ ดันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ในระหว่างที่ทรัมป์เนี่ยเขาให้การต้อนรับผู้นำของอิสราเอล นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮู ซึ่งถือได้ว่าเป็นผู้นำต่างชาติคนแรกที่เดินทางมาเยือนทำเนียบขาว หลังจากทรัมป์มีพิธีสาบานตนรับตำแหน่ง ก็บ่งบอกได้เลยครับ ถึงความสำคัญของอิสราเอลที่มีต่อรัฐบาลสหรัฐในยุคของทรัมป์ว่าทำไมถึงต้องเป็นเนทันยาฮูที่มาก่อนใครเพื่อนเลย แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือในช่วงการแถลงข่าวเนี่ยแหละครับ ปรากฏว่าทรัมป์เนี่ยจู่ๆเขาพูดขึ้นมาว่าเขาอยากจะเทคโอเวอร์ฉนวนกาซาครับ แล้วจากนั้นสหรัฐจะเข้าไปทำการพัฒนาพื้นที่ จะก่อให้เกิดการจ้างงาน ไปจัดการกับเรื่องของกับระเบิด แล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ แต่ทีนี้นักข่าวก็สอบถามเหมือนกัน แล้วชาวปาเลสไตน์ในพื้นที่ไปไหนล่ะ ปรากฏว่าสิ่งที่ทรัมป์ตอบมาก็จะคล้ายคลึงกันกับสิ่งที่ทรัมป์เคยตอบมาหรือว่าเป็นนโยบายของเขาก่อนหน้านี้ คือทรัมป์อยากจะให้ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาไปอยู่ในพื้นที่อื่น คือประเทศเพื่อนบ้านอย่างอียิปต์หรือว่าจอร์แดนครับ นี่กลายเป็นประเด็นที่มีความละเอียดอ่อนเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วทางด้านของเนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลก็แน่นอนครับ เห็นด้วยกับแนวคิดของทรัมป์แต่ปัญหาก็คือแนวคิดของทรัมป์เนี่ยจะเปรียบเสมือนเป็นการไปปิดประตู เรื่องของการหาทางออกแบบ 2 รัฐ two state solution ที่ควรจะมีทั้งรัฐอิสราเอล ที่ควรจะมีทั้งรัฐปาเลสไตน์ปรากฏไปไปมาๆจะเหลือเพียงแค่รัฐอิสราเอลเท่านั้น แล้วโอกาสที่จะมีการสถาปนารัฐปาเลสไตน์ในยุคของทรัมป์จึงเป็นไปได้ยากมากจนถึงอาจจะเป็นไปไม่ได้เลย ซึ่งวันนี้ผมก็สอบถามอาจารย์สมภพมณรังสรรค์เหมือนกันนะครับ คือทำไมทรัมป์เนี่ยถึงจู่ๆมาพูดประเด็นว่าเขาอยากจะเทคโอเวอร์อยากจะมาครอบครองฉนวนกาซาอาจารย์สมภพก็มองแบบนี้ครับ ก็เหมือนทุกกรณีฮะทรัมป์เนี่ย จะมีการขู่ก่อนครับ จะมีการขู่เสร็จ แล้วก็จะมีการปลอบ แล้วก็จะมีการยื่นเงื่อนไข ถ้าเกิดไม่ทำตาม ก็อาจจะมีบทลงโทษ แต่ว่าถ้าเกิดทำตามไอ้สิ่งที่ขู่ไว้เขาก็จะไม่ทำครับ ความหมายคืออะไร คือตอนนี้เนี่ยข้อตกลงในการหยุดยิง ระหว่างกลุ่มฮามาสกับอิสราเอลเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นในเฟสที่ 1 เท่านั้นนะครับ แล้วเฟสอื่นๆ จะเป็นเฟสที่ 2 3 โดยเฉพาะการนำไปสู่การหยุดยิงแบบถาวรเลยเนี่ยยังไม่มีใครรู้ชะตากรรมครับว่าจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นการที่ทรัมป์ออกมาพูดแบบนี้ชัดๆเลยเนี่ยว่าสหรัฐอยากจะเทคโอเวอร์ฉนวนกาซาคือการส่งสัญญาณไปถึงทางกลุ่มฮามาสในพื้นที่ฉนวนกาซานั่นแหละ ว่าถ้าจะมีการเจรจาต่อไปเนี่ยสุดท้ายเฟส 2 เฟส 3 ต้องมา แล้วสุดท้ายต้องสามารถเจรจาแล้วก็ตกลงกันได้ เพื่อนำไปสู่การหยุดยิงแบบถาวร ไม่อย่างนั้นสหรัฐอเมริกาอาจจะถึงขั้นเข้ามาแทรกแซงในพื้นที่ฉนวนกาซาได้นะครับ แต่ทีนี้ต้องรอดูต่อไปด้วยว่า แล้วท่าทีประเทศอื่นๆ ในภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นนี่เลยกลายเป็นอีกหนึ่งปัจจัยครับ ที่ทำให้ทั่วโลกเป็นกังวล และพอเป็นกังวลปุ๊บสินทรัพย์ปลอดภัยเป็นที่ต้องการทันที แต่ขณะเดียวกันก็มีแนวโน้มเกี่ยวกับข่าวดีๆบ้างนะครับ คือทรัมป์มาเนี่ยแน่นอนว่าส่วนใหญ่เหมือนกับทำให้โลกเนี่ยปั่นป่วนมากขึ้น กับความไม่แน่ไม่นอนของนโยบาย แต่อย่างน้อยครับ ความตึงเครียดที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ เช่น สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน อาจจะหาทางออกได้ก็ได้นะครับ เนื่องจากล่าสุดนี้มีรายงานข่าวครับ ว่าผู้นำของสหรัฐ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับผู้นำของรัสเซีย ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน อยู่ระหว่างการเลือกสถานที่กับเลือกประเทศที่ทั้งสองผู้นำเนี่ยจะไปเจอแล้วก็ไปหารือกันซึ่งในช้อยที่เขาจะเลือกเนี่ยถ้าไม่ใช่ซาอุดิอาระเบียก็อาจจะเป็นสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE ครับเป็นภูมิภาคตะวันออกกลางทั้งคู่เลยนะครับแล้วด้วยความสัมพันธ์อันดีครับของมกุฎราชกุมาร MBS โมฮัมเหม็ดบินซาลมานกับทางผู้นำของรัสเซียก็มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันที่ซาอุดิอาระเบียนั้นอาจจะเป็นจุดหมายปลายทางแรกที่โดนัลด์ทรัมป์ในฐานะผู้นำประเทศอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะเดินทางไปเยือนต่างประเทศเป็นประเทศแรกเลยนะครับแล้วไปก็ไม่เสียเที่ยวด้วยคือนอกจากจะไปเยือนซาอุดิอาระเบียดูเรื่องของความร่วมมือต่างๆบทบาทของสหรัฐในภูมิภาคตะวันออกกลางแล้วยังอาจจะมีโอกาสได้เจอได้หารือกับผู้นำของรัสเซียด้วยและแน่นอนว่าหนึ่งในประเด็นที่จะมีการหารือกันถ้าผู้นำทั้งสองมาเจอกันก็หนีไม่พ้นสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนี่แหละที่จะหาทางออกทางลงยังไงดีเพราะว่าณขณะนี้ต้องยอมรับนะครับแรงกดดันหลักๆเนี่ยจะพุ่งเป้าไปหาประธานาธิบดีของยูเครนวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ครับจนถึงขนาดมีกระแสข่าวว่าทางด้านของฝั่งตะวันตกอยากจะให้มีการเลือกตั้งแล้วดูซิว่าจะมีการเปลี่ยนตัวผู้นำแล้วจากนั้นทางด้านของโอกาสในการเจรจาอาจจะเพิ่มขึ้นมาได้หรือไม่อันนี้เดี๋ยวรอดูต่อคุณผู้ชมฮะในยุคของทรัมป์เนี่ยแต่ละนาทีแต่ละวันที่ผ่านพ้นไปมีแต่ข่าวใหญ่ๆแล้วก็คลึกโครมทั้งนั้นเพราะฉะนั้น ต้องเกาะติดข่าวตลอดเวลาครับแล้วข่าวเหล่านี้มันไปมีผลต่อเนื่องไปเลยครับถึงบรรดาราคาสินทรัพย์ต่างๆเอาล่ะถ้าเกิดเป็นทองเนี่ยพุ่งแบบติดจรวดเลยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยอ่อนค่าลงมาพอสมควรนะครับด้วยความที่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีการประกาศตัวเลขมาตัวหนึ่งคือจำนวนตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัครปรากฏว่าน้อยกว่าคาดครับก็เลยช่วยเพิ่มความคาดหวังที่เฟดอาจจะสามารถปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมาได้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐก็เลยอ่อนค่าลงมาแล้วก็อ่อนลงมาจน dollar index เนี่ยหลุด 108 นะครับตอนนี้ก็มาอยู่ในช่วงประมาณ 107 กว่าๆเดี๋ยวต้องรอดูต่อว่าจะเป็นยังไงเพราะรอบสัปดาห์นี้สหรัฐเขายังจะมีการประกาศตัวเลขสำคัญอย่างต่อเนื่องอย่างค่ำคืนนี้เลยครับ 5 กุมภาพันธ์ 68 สหรัฐจะประกาศตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนทั่วประเทศรวมถึงดัชนี PMI ภาคการบริการแต่ไฮไลท์สำคัญเนี่ยคือวันมะรืนนะครับคือ 7 กุมภาพันธ์ 68 ที่สหรัฐเขาจะประกาศตัวเลขค่าจ้างเฉลี่ยต่อชั่วโมงรวมไปถึงการจ้างงานนอกภาคการเกษตรและอัตราการว่างงานดูซิว่า ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐโดยเฉพาะตลาดแรงงานเนี่ยเป็นยังไงบ้างถ้ายังแข็งแกร่งอยู่โอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ยก็คงไม่มีแต่ว่าถ้าเกิดเริ่มแสดงความอ่อนแอออกมาบ้างก็จะช่วยเพิ่มความคาดหวังว่าเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยลงมาเพื่อใช้ในการรับมือกับนโยบายของทรัมป์ที่มีแนวโน้มค่อนข้างชัดเจนว่าพอทรัมป์จะขึ้นภาษีสินค้านำเข้า ราคาสินค้าในสหรัฐก็มีโอกาสจะปรับเพิ่มสูงขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆโดยแนวนโยบายการเงินแล้วเนี่ยจะลงมาไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิด สินค้าราคามันเพิ่มสูงขึ้นเกิดปัญหาภาวะเงินเฟ้อจริงๆเนี่ยธนาคารกลางเขาต้องขึ้นดอกเบี้ยเพื่อไปสู้กับภาวะเงินเฟ้อด้วยดังนั้นรอดูเลยว่าการตัดสินใจครั้งสำคัญของเฟดในยุคของทรัมป์ 2.0 ที่เริ่มมีการเปิดฉากสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนแล้วแนวโน้มน่าจะเป็นยังไงบ้างหรือวันดีคืนดีใครจะไปรู้ครับอะไรที่เราเห็นตึงเครียดกันอยู่เนี่ยทุกอย่างจบได้ด้วยการเจรจาแล้วในยุคของทรัมป์เราอาจจะได้เห็นความตึงเครียดที่มันจบลงได้อย่างรวดเร็วถ้าสามารถยื่นหมูยื่นแมวแบบได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย win-win ได้หรือถ้าเกิดไม่ win-win ถ้าเกิดสหรัฐ win ฝ่ายเดียวก็ยังคงจะสามารถจบความตึงเครียดได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วนี่ยังไม่นับยุโรปอีกนะครับยุโรปอีกเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่ทรัมป์เนี่ยเล็งจะมีการจัดเก็บภาษีสินค้านำเข้าเหมือนกันแล้วขณะเดียวกันทรัมป์ก็มีการขู่สมาชิกของนาโต้ให้เพิ่มเรื่องของงบประมาณรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับด้านการกลาโหมการทหารให้มาเป็น 5% ด้วยแต่เดี๋ยวรอดูเพราะว่ายุโรปเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนทรัมป์มากนักมีการประชุมไปแล้วเพื่อเตรียมมาตรการตอบโต้เหมือนกันว่าถ้าหากสหรัฐขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากยุโรปเดี๋ยวสหภาพยุโรปก็จะต้องมีการตอบโต้ด้วยมาตรการที่เชื่อได้ว่าน่าจะคล้ายคลึงกันเลยครับอ่ะนี่แหละคุณผู้ชมฮะทรัมป์มา ป่วนโลกแล้วจากนั้นราคาสินทรัพย์ทั่วโลกก็เลยผันผวนอย่างที่เราเห็นกัน เดี๋ยวจะพยายามเกาะติดแล้วก็เช็คราคาให้อย่างต่อเนื่องนะครับว่าแต่ละสินทรัพย์เป็นยังไงบ้างตอนนี้ทองคำตลาดโลก Gold Spot เนี่ยกำลังจะกลับมาทดสอบ 2,872 อีกครั้งหนึ่ง แต่นักวิเคราะห์เขาให้เป้าเอาไว้นะครับตัวเลขกลมๆด่านแรกเลยเนี่ยอาจจะประมาณสัก 2,890 ก็ขาดอยู่ประมาณสัก 20 เหรียญรอดูซิว่าจะไปถึงได้หรือเปล่านะครับ ผมขอพากลับมาเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิทัล 10,000 เฟสที่ 3 เรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันบ้างนะครับที่หลายคนสอบถามเข้ามาครับเนื่องจากในวันนี้เนี่ยทางด้านของคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังออกมาเล่าถึงความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวจะมีการประชุมกันของคณะอนุกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วจากนั้นจะมีการกำหนดไทม์ไลน์ที่ชัดเจนเรื่องของเงิน 10,000 ในเฟสที่ 3 ซึ่งคุณจุลพันธ์เนี่ยเขาใช้คำว่าเป็นเงินดิจิทัล 10,000 เฟสที่ 3 ดังนั้นชัดเจนว่าเงินเฟส 3 จะไม่ได้แจกในรูปแบบของเงินสดแต่ว่าจะเป็นเงินดิจิทัลแต่สิ่งที่คุณจุลพันธ์ยืนยันชัดเจนเช่นเดียวกันก็คือเรื่องของกรอบระยะเวลาในการแจกเงินจะเป็นตามกำหนดเดิมนะครับคือภายในไตรมาสที่ 2 แน่นอนนั่นก็คือนับจากเมษายนจนไปถึงมิถุนายนจะไม่เกินนี้แต่ว่าจะเป็นเดือนไหนเนี่ยเดี๋ยวรอดูเพราะว่าณขณะนี้เลยเนี่ย ระบบเรื่อง Open Loop ระบบการชำระเงิน Payment System เสร็จหมดแล้วครับที่มีการไปเชื่อมโยงกับแต่ละธนาคารดังนั้นณขณะนี้ก็เลยกลายเป็นช่วงเวลาของการทดลองระบบเพื่อความมั่นใจว่าปลอดภัยใช้งานได้จริงโดยคุณจุลพันธ์ขอเวลาในการทดลองระบบอยู่ที่ประมาณ1เดือนนะครับเพราะฉะนั้นก็คาดว่าอย่างเร็วสุดที่น่าจะแจกเงินดิจิทัล 10,000 เฟสที่ 3 ได้ก็น่าจะเป็นเมษายน 68 นี้เนี่ยแหละแต่ด้วยความที่เมษายน 68 จะเป็นช่วง high season ของการท่องเที่ยวในช่วงสงกรานต์ด้วยแต่เป้าหมายรัฐบาลเนี่ยเขาอยากจะแจกในช่วง low season จึงต้องรอลุ้นต่อไปว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดจะเป็น low season จริงๆเนี่ยอาจจะรอหลังสงกรานต์หรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดแจกช่วง high season ไปเลยคนก็จะยิ่งจับจ่ายเงินก็จะยิ่งคึกคักแล้วเกิดการหมุนเวียนมากขึ้นไหมอ่ะอันนี้ก็มีหลากหลายมุมมองนะครับแล้วคุณจุลพันธ์บอกต่อนะครับเกี่ยวกับจำนวนของคนที่มีสิทธิ์จะได้เงินดิจิทัล 10,000 บาทในเฟสที่3เนี่ยตั้งต้นก่อนก็คือคนที่อายุ 16 ปีขึ้นไปแล้วทีนี้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งมีทั้งหมดอยู่ที่ 36 ล้านคนแต่จาก 36 ล้านคนที่ว่านี้ก็ต้องมาตัดกลุ่มที่ซ้ำซ้อนกับเฟสที่ 1 ที่เป็นกลุ่มเปราะบางถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้พิการออกไปแล้วก็ต้องมาตัดในส่วนของผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนแอปทางรัฐแล้วก็ได้เงิน 10,000 ไปแล้วตั้งแต่ 27 มกราคม 68 ซึ่งมีอีกประมาณสัก 3 ล้านคนได้เพราะฉะนั้นลองดูตัวเลขคุณผู้ชมฮะเฟส1เนี่ยได้เงิน 10,000 ไปแล้ว 14 ล้าน5แสนคนเฟสที่ 2 ได้เงิน 10,000 ไปแล้วผู้สูงอายุอยู่ที่ประมาณ 3 ล้านคนก็ได้เงิน 10,000 ไปแล้วอยู่ที่ประมาณ 17 ล้านกว่าคนนะครับแล้วถ้าเกิดไปหักลบจากทางด้านของคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไป 36 ล้านคนตัวเลขก็อาจจะหย่อน 20 ล้านกว่าคนลงมาสักหน่อยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวรอดูตัวเลขสรุปอีกทีที่กระทรวงการคลังเนี่ยจะมีการจัดทำมาเพราะจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของงบประมาณด้วยความที่งบประมาณณขณะนี้ที่มีการเตรียมเอาไว้ถ้าเป็นตัวเลขกลมๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 160,000 ล้านบาทก็คือแจกได้แน่ๆประมาณ 16 ล้านคนด้วยกันนะครับ ทีนี้ถัดมาเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบ้างคุณจุลพันธ์ก็บอกนะครับเดี๋ยวจะมีการสรุปรายละเอียดเกี่ยวกับการลงทะเบียนเดี๋ยวก่อนก่อนจะเป็นบัตรสวัสดิการขออีกกลุ่มหนึ่งก่อนฮะผมลืมไปคือกลุ่มคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนคุณจุลพันธ์ก็บอกนะครับได้ลงแน่นอนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยแต่เดี๋ยวขอรอสรุปในรายละเอียดก่อนกลุ่มนี้ยืนยันได้ว่าจะไม่ตกหล่นนะครับแต่ทีนี้เองเนี่ยกลุ่มที่หลายคนมีกระแสเรียกร้องมาก่อนหน้านี้ก็คือคนที่เขามีสมาร์ทโฟนแต่ลงทะเบียนแอปพลิเคชันทางรัฐไม่ทันนี่แหละไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือแม้กระทั่งไม่ใช่ผู้สูงอายุกลุ่มนี้เนี่ยอยากจะให้มีรอบเก็บตกด้วยก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเพราะว่าวันนี้ก็มีนักข่าวไปสอบถามทางกระทรวงการคลังหรือแม้กระทั่งการอภิปรายในสภาหลายคนก็พูดถึงประเด็นนี้นะครับ อ่ะถัดมาครับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบ้างคุณจุลพันธ์ยังคงยืนยันตามกรอบเวลาเดิมอยู่นะครับเดี๋ยวการสรุปรายละเอียดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เนี่ยจะมีการสรุปภายในเดือนนี้เลยกุมภาพันธ์68แล้วจากนั้น การลงทะเบียนจะเกิดขึ้นแน่นอนในช่วงเดือนมีนาคม68นะครับถ้าเป็นไปตามรายละเอียดของเดิมก็คือสำหรับใครก็ตามแต่ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของเดิมอยู่แล้วคุณไม่ต้องทำการลงทะเบียนใหม่เดี๋ยวกระทรวงการคลังเอารายชื่อของคุณไปทำการคัดกรองตามหลักเกณฑ์ใหม่เลยแต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่ได้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มนี้เนี่ยแหละจะต้องทำการไปลงทะเบียนกันใหม่ส่วนช่องทางการลงทะเบียนเดี๋ยวก็รอดูเช่นเดียวกันนะครับว่าจะใช้เป็นเว็บไซต์เดิมหรือจะมีการพัฒนาแอปพลิเคชันทางรัฐให้กลายเป็นหนึ่งในช่องทางในการลงทะเบียนรอรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ด้วยอ่ะ นี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับของ2โครงการสำคัญของทางรัฐบาลครับไม่ว่าจะเป็นเงินหมื่นรวมไปถึงเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ขอพาไปดูข่าวใหญ่อีกหนึ่งเรื่องระดับโลกคุณผู้ชมฮะเกี่ยวข้องกับค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่นั่นก็คือนิสสันกับฮอนด้าที่ผมเคยรายงานข่าวไปแล้วก่อนหน้านี้ครับ รวมกันเราอยู่อันเนี้ยเป็นเป้าหมายสำคัญว่าทำไมค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่น2ค่ายนิสสันกับฮอนด้าก่อนหน้านี้มีความจำเป็นต้องมาจับไม้จับมือเตรียมควบรวมกิจการกันแต่ปรากฏไปไปมามาตอนนี้มีกระแสข่าวมาแรงเหลือเกินครับว่าดีลเนี่ยอาจจะล่มหรืออาจจะเลื่อนการเจรจาควบรวมกิจการไปก่อนโดยสำนักข่าวรอยเตอร์เขารายงานแบบนี้ครับอ้างแหล่งข่าวใกล้ชิดเปิดเผยว่าบริษัทนิสสันค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่อันดับ3ของญี่ปุ่นอาจจะเลื่อนการเจรจาเพื่อควบรวมกิจการกับ Honda ค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่อันดับ2ของประเทศออกไปหลังจากทั้งสองฝ่ายยังมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันอยู่โดยคณะกรรมการบริหารของค่ายนิสสันจะประชุมหารือกันเร็วๆนี้ครับเพื่อพิจารณาตัดสินใจถึงแนวทางการดำเนินการเรื่องนี้ รอยเตอร์เขาอ้างแหล่งข่าว2รายที่ไม่ขอเปิดเผยตัวนะครับบอกว่าการเจรจามันมีความสลับซับซ้อนเนื่องจากความคิดเห็นที่มีแตกต่างกันมากขึ้นหนึ่งในแหล่งข่าวเนี่ยเขาบอกว่าคณะกรรมการบริหารของนิสสันจะประชุมกันเร็วๆนี้ครับเพื่อหารือถึงการเลื่อนการเจรจาเพื่อการควบรวมกิจการออกไปก่อนหลังจากทาง Honda มองถึงความเป็นไปได้ที่จะทำให้นิสสันกลายเป็นบริษัทในเครือของ Honda เอง ซึ่งการดำเนินการลักษณะดังกล่าวจะเป็นการเบี่ยงเบนไปจากเจตนารมณ์เดิมจากการพูดคุยหารือกันในตอนแรก แหล่งข่าวอีกรายก็บอกนะครับว่าบริษัท Honda ที่มีมูลค่าตลาดสูงกว่าค่ายนิสสันเกือบ 5 เท่ากำลังเป็นที่กังวลมากขึ้นเกี่ยวกับความคืบหน้าของแผนการฟื้นตัวของทางนิสสัน แล้วก่อนหน้านี้ยังมีหนังสือพิมพ์อาซาฮีชิมบุนนะครับซึ่งเป็นสื่อเจ้าแรกที่รายงานเรื่องการควบรวมกิจการกันของนิสสันกับฮอนด้าอาจจะถูกเลื่อนออกไปนั้นพัฒนาการที่เกิดขึ้นทำให้เกิดความสงสัยเกี่ยวกับแผนการควบรวมของทั้งสองค่ายที่หากควบรวมสำเร็จจะกลายเป็นค่ายรถยนต์ใหญ่ที่สุดอันดับที่ 3 ของโลกโดยพิจารณาจากยอดขายแล้วทำให้เกิดคำถามใหม่ว่านิสสันที่ได้รับผลกระทบหนักจะสามารถฝ่าวิกฤตครั้งล่าสุดนี้โดยปราศจากความช่วยเหลือจากภายนอกได้อย่างไรหลังจากที่ต้องเผชิญการแข่งขันอย่างหนักในตลาดโดยเฉพาะรถไฟฟ้าจากค่ายของจีนอย่าง BYD แล้วก็รถ EV หน้าใหม่ๆด้วยนะครับ เดี๋ยวรอจับตาดูคุณผู้ชมฮะเพราะว่าพอมีกระแสข่าวนี้ออกมาอีกด้านหนึ่งเนี่ยราคาหุ้นของทั้งสองบริษัทเนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวที่ผันผวนอยู่พอสมควรนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการตัวเต็มของเราได้นะครับผ่าน2ช่องทางแฟนเพจ Facebook TNN แล้วก็ YouTube นะครับ TNN Originals หรือว่าจะไปดูข่าวย่อยก็ได้ครับผ่านช่องทาง TikTok TNN Online นะครับแล้วขอย้ำอีกทีคุณผู้ชมฮะเพราะว่าใกล้จะหมดเขตในการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคุณสู้เราช่วยเพื่อแก้หนี้แล้วนะครับสามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ผ่านเว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ หมดเวลาของข่าวไวกับโมไนยเย็นบุตรแล้วครับกลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์ 5 โมงตรงวันนี้ผมโมไนยและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ